ครั้งหนึ่งนะครับ มีหลายกล้องนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ อีกหนึ่งรูปนะครับ มอบให้กับดร.ขวัญนภา สุขควันนะครับ ผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งลำปางครับ ผู้ที่เป็นกำลังสำคัญทำให้งานวันนี้ออกมาสวยงามและน่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับ
รูปออกแล้วเอาขามาเอารูปมาอะไร จะเอาไปตรงขาทำไม
เรียนเชิญครับ
เอารูปออก
เอาออกมาข้างๆก่อนนี่ข้างนี้ก่อนนะ
ครับ
ขยับขวานิดนึงครับ
เรียนเชิญท่านผู้ว่าบัญชีก่อนนะครับ
ขยับนิดนึงครับ ขยับนิดนึงครับ
ขอประทานโทษครับ
ขยับ
ขยับมาเอง
ขยับนิดนึงครับขออนุญาตสักครู่นะครับ ขยับทางขวานิดนึงนะครับ สักครู่นะครับ ครับ ขออนุญาตมอง
ครับ
ครับ ขออนุญาตมองกล้องนะครับ
หนึ่ง
ครับ มองกล้องไว้นะ มองกล้องนะครับ
แล้วครับ ขอบพระคุณครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ตรวจสอบทางวิชาการนะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติขึ้นถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ
เป็น วงกว้าง
แล้วก็แขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับ เรียนเชิญถ่ายรูปครับ
เอา